ทำอะไรกันอยู่เอ่ย เด็กๆคิดถึงครูกันใช่ไหม โควิดนะคะมันมาแล้วรอบนี้มันทำให้เราต้องจากกันอีกแล้วเนาะ ทีนี้ แต่การเรียนรู้ของพวกเราเนี่ยมันหยุดไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นโควิดก็เลยทำอะไรเราไม่ได้ เราก็ยังต้อง เรียนรู้กันต่อไป นะคะ ในชั่วโมงนี้เราจะพบกันในชั่วโมงวิทยาศาสตร์ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าเราเคยเรียนวิทยาศาสตร์ในเรื่องวัสดุท้องถิ่นไป นะคะ ตอนของเล่นของใช้นะคะไปครั้งหนึ่งแล้วแล้วคุณครูบอกว่าให้เด็กๆกลับไปที่บ้านนะคะแล้วไปสำรวจสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆในบ้านนะคะดูว่ามี อะไรบ้าง นะคะ เด็กๆมาดูกันว่าคุณครูเอาอะไรมาบ้างนะคะ สิ่งแรก อะไรคะเด็กๆ
หมอนค่ะ
ของ
หมอนค่ะหมอน
ของ
คุณครูไปนอนกันนะคะเมื่อย
หมอน
ไม่ได้ต้องสอนหนูก่อน
อ้าวเหรอครูก็ว่าจะไปนอนแล้วเนี่ยมันเมื่อยคอ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
อ้าวโอเคค่ะนุ่มๆเด็กๆคิดว่ามันเป็นของเล่นหรือของใช้คะ
ของใช้ค่ะ
ของใช้
โอเค
ค่ะ
ของใช้นะคะคุณครูวางไว้ที่ของใช้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
หนูชอบ
เด็กๆคิดว่าเป็นของเล่นของใช้
ของเล่นค่ะ
ของเล่นค่ะ
โอเคค่ะไปของเล่นครูก็จะวางไว้ที่ของเล่นนะคะ ต่อไปค่ะ
ของเล่น
อืม
ไม่ใช่
ของใช้ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะชีวิตไม่ใช่เราว่าของใช้อ่ะ
ของใช้เหรอคะ
คุณแม่จะนำมาไว้คีบอาหารในครัวค่ะ
อ๋อ
ของใช้ค่ะคุณครู
ของใช้ค่ะคุณครู
ของใช้ค่ะเก่งมากค่ะ แอบ
ก็
ของใช้ของเล่นของเล่น
ของ เล่นค่ะเอาไว้หลอกเพื่อนเอาไว้หลอกเพื่อนครูสนุกมากเราหลอกเพื่อนอ่ะ
เก่งมากค่ะ เอาไว้หลอกเพื่อนนะ
ของใช้
มันคือ
ถุงมือ
ถุงมือ
มือ
ถุงมือค่ะ
ถุงมือค่ะเป็นของเล่นหรือของใช้คะ
ของใช้ค่ะของใช้
ของใช้
โอเคค่ะ
แน่นอน
เบล
ของใช
เข็มขัดค่ะของใช้ค่ะ
้
เข็มขัดเป็นของใช้นะคะ
ของ ของของอะไรนะ
ของเล่น
อันนี้คืออะไรคะ
ของเล่น
ค่ะ
อันนี้คืออะไรคะ
ค่ะของเล่น
ของเล่นค่ะ
เล่นค่ะ
ลูกเทนนิสนะคะเป็นของเล่น ส่วนนี้ค่ะ
เลโก้ค่ะคุณครู
ของเล่น
ของเล่น
เป็นของเล่นนะคะ
ต่อได้หลายอย่างเลยคุณครู
เก่งมากค่ะ เด็กๆคะจากตัวอย่างที่คุณครูนำมาให้เด็กๆดูนะคะจะเห็นได้ว่า สิ่งของต่างๆนะคะเช่นของเล่นหรือของใช้ทำมาจากวัสดุหลากหลายชนิดค่ะ เด็กๆมาสรุปนะคะว่าวัสดุ ที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้มีอะไรบ้างนะคะวัสดุอย่างแรกก็คือ
ผ้า
ผ้า
โอเคค่ะอย่างที่
ค่ะ แก้
แก
สอง้
ว
ว
นี้นะคะ เด็กๆก็จะได้ทราบว่าของเล่นนะคะ ของเล่นหมายถึงของที่นำมาใช้เล่นเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะ ส่วนของใช้ ก็จะหมายถึงของที่นำไปใช้ตามลักษณะงานนะคะ เด็กๆคะ คุณครูมี การบ้านให้เด็กๆด้วยนะคะฝากไปทำนะคะ เด็กๆ คุณครูจะให้เด็กๆนะคะทำสมุดเล่มเล็กนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้งานไว้ท้ายคลิปนะคะ ให้ใบงานไว้ท้ายคลิปนะคะ ให้เด็กๆทำสมุดเล่มเล็กพร้อมกับรายงานผ่านวิดีโอ นะคะ คลิปสั้นๆนะคะ แล้วส่งครูผ่านไลน์มานะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ